สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาไปชมขั้นตอนการทำธงมหิดลนะคะ โดยกลุ่มอาสามหาวิทยาลัยมหิดลและนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นขั้นตอนการขีดเส้นนะคะเราจะใช้ชอล์กนะคะในการขีดเส้นลากเป็นเส้นรูปธงนะคะ
ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนตัดธงนะครับ เพื่อที่จะเอาขอบที่ไม่ได้ใช้ออก อุปกรณ์ที่สำคัญก็คือกรรไกรนะครับ นี่คือธงที่ตัด ขอบเรียบร้อยนะครับ จะส่งไปตัดซิกแซกต่อไปนะครับ
ขั้นตอนต่อไปก็คือการตัดซิกแซกนะครับ
อุปกรณ์ที่สำคัญของเรานั่นคือกรรไกรตัดซิกแซกนะครับ
หลังจากตัดซิกแซกเสร็จแล้วครับเราก็จะได้ธงซึ่งมีหน้าตาแบบนี้นะครับ
และต่อจากนี้เราก็จะส่งธงที่ตัดซิกแซกแล้วนะครับ ไปเข้าสู่ขบวนการเย็บจักรเพื่อที่จะสามารถให้ร้อยก้านได้นะครับ
ครับตอนนี้เราก็ได้ธงที่ผ่านการตัดซิกแซกมาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะนำธงนี้เนี่ยมาเย็บจักรนะครับ ครับนี่ก็คือธงที่ผ่านการเย็บมาแล้วนะครับ เราเรียกมันว่าเป็นธงสาย ซึ่งธงสายเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะนำมันไปตัดเป็นแต่ละธงแต่ละธงแล้วก็นำไปร้อยก้านธงต่อไปครับ
หลังจากขั้นตอนเย็บจักรเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการตัด ให้เป็นธงออกมานะครับ
หลังจากได้ธงที่ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการผูกเชือกแล้วก็ร้อยก้านค่ะ และนี่ก็คือธงที่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ก็หลังจากที่ได้ชมวิธีการทำธงของพวกเราไปแล้วนะคะ ก็เชิญชวนให้ทุกท่านมาร่วมบริจาคเนื่องในวันมหิดลนะคะ โดยรายได้ทั้งหมดเราจะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้และจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ขอเชิญทุกท่านมาร่วมบริจาคเนื่องในวันมหิดลกันเยอะๆนะคะ